Together Podcast.
หลุดพ้นความทุกข์ พันธนาการเรื่องค่านิยมแบบโรงเรียน ช่วงสิบปีมานี้ ฉันได้ยินคำว่า ความทุกข์บ่อยมาก ฉันเห็นความทุกข์ของคนที่แบกรับทุกอย่าง ตั้งแต่เด็กจนโตเพิ่มขึ้น ยิ่งไปกว่านั้น มีคนไม่น้อยเลยที่เป็นทุกข์ ทั้งที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรพิเศษอย่างเรื่องการเงิน อาการเจ็บป่วย หรือความพิการ ฉันสงสัยว่าทำไมเราถึงทุกข์ขนาดนั้น สังคมบีบให้เราเป็นทุกข์มากขนาดนี้เลยหรอ ฉันจึงอยากลองค้นหาสาเหตุนั้นดู ชีวิตที่ถูกกดดันให้ถูกต้อง ฉันตั้งสมมุติฐานว่าสิ่งที่อยู่เบื้องหลังปัญหาความทุกข์ คือค่านิยมแบบโรงเรียน โรงเรียนสอนคิดเลข กฎวิทยาศาสตร์ ไปจนถึงการเลือกสิ่งต่างๆในชีวิต ราวกับว่าทุกอย่างมีคำตอบตายตัว เช่น ตั้งใจอ่านหนังสือจะได้เข้าโรงเรียนดีๆ พอเรียนจบก็ได้ทำงานประจำที่มั่นคง มีครอบครัวและเลี้ยงลูก นี่คือการใช้ชีวิตที่ถูกต้อง แต่ถ้าเราโดนปลูกฝังค่านิยมแบบนั้น คนรุ่นต่อไปเหล่านี้จะไม่มีทางมีชีวิตที่ถูกต้อง คนที่เรียนไม่เก่ง คนที่ปรับตัวเข้ากับกฎขององค์กรไม่เก่ง คนที่ปรับตัวเข้ากับคนรอบข้างไม่ได้ คนที่ไม่ได้อยากจะเลี้ยงลูก คนไม่ชอบใช้ชีวิตร่วมกับคนอื่น ถ้าพวกเขาเป็นเด็กที่ต่อต้านค่านิยมแบบโรงเรียนมาตั้งแต่เล็กเหมือนฉัน และแข็งข้อว่า ทำไมต้องเป็นเหมือนทุกคนด้วยล่ะ ก็แล้วไป แต่เราก็ยังเห็นเด็กบางคนโทษตัวเองว่าฉันไม่เหมือนกับทุกคน คนแบบนี้มักจะกลุ้มใจว่า ทำไมฉันไม่เหมือนคนอื่น หรือท้อแท้ว่าฉันเหมาะสมที่จะอยู่ในสังคมแบบนี้จริงหรอ แล้วยังมีพ่อแม่ที่มองว่า ถ้าลูกเป็นเหมือนเด็กคนอื่นไม่ได้ ก็มักจะตำหนิลูกหรือตัวเองเช่นกัน ถ้าพูดถึงคำว่าเด็กดี คุณจะคิดถึงเด็กแบบไหนกันล่ะ คำถามที่ไม่มีคำตอบชัดเจนนี้ เราก็ชอบถามกัน ราวกับมันมีคำตอบตายตัว เช่น เด็กร่าเริงมีเพื่อนเยอะ เด็กที่พยายามทั้งเรื่องเรียนและกีฬา เด็กที่อดทนสูงและพยายามจนสำเร็จ ถ้าเราคิดว่าการเป็นเด็กดีมีคำตอบ เด็กที่ไม่ได้เป็นไปตามคำตอบ คงท้อแท้พลางคิดไปว่าตัวเองเป็นคนใช้ไม่ได้ พ่อแม่ก็ตำหนิตัวเองที่เลี้ยงลูกมาผิดพลาด ทั้งพ่อแม่ทั้งลูกขาดความมั่นใจและไม่รู้สึกถึงคุณค่าของตัวเอง ถ้าเราเข้าใจผิดว่าชีวิตมีคำตอบเหมือนการคำนวณ คนที่หาเหตุผลบางอย่างไม่ได้จะจมอยู่ในความทุกข์ เมื่อทุกคนตั้งเป้าหมายว่าจะต้องใช้ชีวิตเหมือนเหมือนกัน จะเกิดภัยในรูปแบบต่างๆ เช่น แนวคิดว่าผู้หญิงควรทำตัวให้สมเป็นผู้หญิง หรือผู้ชายควรทำตัวให้สมเป็นผู้ชาย ถ้าเด็กปลูกฝังแนวคิดเรื่องเพศแบบนี้ เด็กจะไม่ได้ใช้ชีวิตตามที่ตัวเองรู้สึกดี และต้องแบกรับความทุกข์มากเกินไป เช่น ฉันไม่มีเสน่ห์แบบผู้หญิง ผมขาดความเป็นผู้ชาย ฉันอดคิดไม่ได้ว่าการปลูกฝังว่าชีวิตมีคำตอบตายตัว น่าจะมีผลต่อปัญหาเรื่องความทุกข์ที่ถูกพูดถึงบ่อยๆในช่วงนี้แน่นอน ภัยร้ายของค่านิยมแบบโรงเรียน ถ้าเราปลูกฝังเด็กว่าทุกอย่างในชีวิตไปจนถึงการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น มีคำตอบตายตัว ก็จะมีปัญหาใหญ่อย่างอื่นตามมา นั่นคือเราจะเสี่ยงไปทำลายความสามารถของเด็ก และเสี่ยงจะไปปิดกั้นเส้นทางที่เด็กจะได้ทำในสิ่งที่ชอบ เด็กที่ไม่มีเพื่อน เล่นกีฬาไม่เก่ง แต่ถ้าเป็นสิ่งที่ตัวเองชอบ ก็สามารถจดจ่ออยู่กับมันได้ทุกวัน บางทีเด็กแบบนี้อาจเป็นนักวิจัยมือรางวัลในอนาคตก็ได้ ถ้าเขาชอบวาดภาพ อนาคตเขาอาจเป็นศิลปินชื่อก้องเหมือนปิกัสโซ หรือเด็กที่ชอบภาพยนตร์ อาจได้เป็นผู้กำกับภาพยนตร์ระดับโลก ส่วนเด็กที่ชอบแฟชั่น อาจกลายเป็นดีไซเนอร์ หรือสไตลิสต์ในอนาคต แต่สังคมในโรงเรียนมักบังคับให้เด็กเหล่านี้ตั้งใจเรียนและเล่นกีฬาจะได้เก่งทั้งบุญและบู๊ จริงอยู่ว่าไม่ใช่ทุกคนจะกลายเป็นคนดังระดับโลกได้ แต่ต่อให้จะไม่ประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ แค่เด็กเจอเส้นทางในสิ่งที่ตัวเองชอบ พวกเขาก็มีความสุขมากแล้ว เด็กที่ชอบแฟชั่น ต่อให้ไม่ได้เป็นดีไซเนอร์ระดับโลก ก็ยังมีตัวเลือกอื่นให้หาเลี้ยงตัวเอง เด็กที่ชอบของหวานถึงไม่ได้เป็นเชฟระดับโลก แต่เขาอาจเป็นเจ้าของร้านเค้กเล็กๆ ซึ่งเป็นที่รักของคนในชุมชนก็ได้ ถ้าเด็กถูกบังคับให้ทุ่มเทเวลากับการเรียนที่โรงเรียนทั้งที่เขาไม่ได้สนใจ ไม่ได้รับอนุญาตให้ทำสิ่งที่ตัวเองชอบ และถูกตราหน้าว่าไม่เอาไหน เด็กคนนั้นก็ช่างน่าสงสารจริงๆ เด็กส่วนใหญ่ที่เรียนไม่เก่งและไม่ชอบเรียนจะเสียความมั่นใจและการเห็นคุณค่าในตัวเอง เพราะต้องโดนดัดนิสัยให้เข้าสู่เส้นทางที่ถูกต้อง พวกเขาจะสับสนว่าถ้าอยากทำสิ่งที่ตัวเองชอบ อาจดูเป็นการเอาแต่ใจเกินไป ผู้ใหญ่ไม่จำเป็นต้องไปกดดันเด็กถึงขนาดนั้น เด็กทุกคนอยากใช้ชีวิตให้สนุก และได้ใช้เวลาทำสิ่งที่ตัวเองชอบอย่างเต็มที่ ผู้ใหญ่มีหน้าที่หาเส้นทางให้เด็กแต่ละคน ไม่ใช่บังคับให้เด็กเปลี่ยนทางเดิน สังคมที่ปลูกฝังว่าทุกอย่างมีคำตอบ ไม่ใช่แค่ทำให้คนประสบความทุกข์ แต่ยังทำลายโอกาสพัฒนาความสามารถและโอกาสที่จะได้ใช้ชีวิตที่เหมาะกับตัวเอง นี่คือภัยร้ายที่มาพร้อมกับค่านิยมแบบโรงเรียน วิถีชีวิตการทำงานเป็นมนุษย์เงินเดือน หาเงินและมีครอบครัว ไม่ใช่คำตอบสำหรับทุกคน คนที่อยากเป็นแบบนั้นก็แค่เลือกใช้ชีวิตแบบนั้น ถ้าคุณมีคำตอบเดียวกับทุกเรื่อง คุณอาจปล่อยโอกาสที่จะมีความสุขเล็กๆ หลุดมือไปก็ได้ และทั้งหมดนี้ก็เป็นเนื้อหาเพียงบางส่วนจากหนังสือ ฉันแข็งแกร่งพอที่จะเชื่อความคิดของตัวเอง ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ร่วมเป็นส่วนสำคัญของการเรียนรู้และการเติบโตไปด้วยกัน หากคุณผู้ฟังชื่นชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อให้ไม่พลาดเนื้อหาดีๆแบบนี้ แล้วพบกันใหม่ใน episode ถัดไป สวัสดีค่ะ